ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอ อนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ลิซ่าลลิสามโนบาลค่ะ อ๋อวันนี้คนมาดูเยอะมากๆเลย เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีอยู่ตรงชั้นบนอีก ทุกคนเห็นฝั่งนู้นเห็นหนูชัดไหมคะ
โอ้ไม่ค่อยได้เห็นลิซ่าพูดแบบไทยนะเดี๋ยว
ชัด
เลยแบบน่ารักมาก
ทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมเอ่ย เสียงเบามากสบายดีไหมคะเนี่ย กลับมา ไทยอีกแล้วหวังว่าทุกคนยังไม่เบื่อกันเนาะ โอเคค่ะ ก็ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาโชว์เขาดาวข้ามปี ไม่เคยเลยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเขาดาวโชว์ปีนี้กับทุกๆคนที่ประเทศไทยด้วย ก็เลย หนูก็เลยอยากจะ เซอร์ไพรส์ทุกคนนิดนึง <laughs> ด้วยบทเพลงต่อไปค่ะ <laughs> ยังไม่เคย ร้องเวอร์ชันนี้เลย ไม่ทราบว่าใครคุ้นกับ Moonlit Floor Santa Baby Remix ไหมคะ คริสต์มาสอาจจะผ่านมาแล้วแต่ว่ายังอยากส่งความสุข ต้อนรับปีใหม่ค่ะก็ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะ ได้ไหมคะฝั่งนู้นได้ไหมคะช่วยร้องได้ไหมคะ โอเคค่ะงั้น let's go ขอเวลาทักทายทุกคน ที่มาเขาดาวในวันนี้ก่อนได้ไหมคะ ขอเวลาทักทายทุกคนที่มาเขาดาวในวันนี้ก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ ปีใหม่นี้ลิซ่าก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆบลิงลิลลี่ทุกๆคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ลิซ่าแล้วก็ส่วนชาวไอคอนสยามต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมเคาน์ดาวน์เข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ ก็ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
อยากเห็นคนฝั่งนู้นชัดๆจังเลยอ่ะ ขอเวลาทักทายทุกคนที่มาเขาดาวในวันนี้ก่อนได้ไหมคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยขอ อนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ลิซ่าลลิสามโนบาลค่ะ โอ้วันนี้คนมาดูเยอะมากๆเลย เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีอยู่ตรงชั้นบนอีก ทุกคนเห็นฝั่งนู้นเห็นหนูชัดไหมคะ
โอ้ไม่ค่อยได้เห็นลิซ่าพูดแบบไทยนะเดี๋ยว
ชัด
เลยแบบน่ารักมาก
ทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมเอ่ย เสียงเบามากสบายดีไหมคะเนี่ย กลับมาไทยอีกแล้ว หวังว่าทุกคนยังไม่เบื่อกันเนาะ โอเคค่ะ ก็ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาโชว์เขาดาวข้ามปี ไม่เคยเลย ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเขาดาวโชว์ปีนี้กับทุกๆคนที่ประเทศไทยด้วย ก็เลย หนูก็เลยอยากจะ เซอร์ไพรส์ทุกคนนิดนึง <laughs> ด้วยบทเพลงต่อไปค่ะ <laughs> ยังไม่เคย ร้องเวอร์ชันนี้เลย ไม่ทราบว่าใครคุ้นกับ Moonlit Floor Santa Baby Remix ไหมคะ คริสต์มาสอาจจะผ่านมาแล้วแต่ว่ายังอยากส่งความสุข ต้อนรับปีใหม่ค่ะ ก็ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะ ได้ไหมคะ ฝั่งนู้นได้ไหมคะ ช่วยร้องได้ไหมคะ โอเคค่ะ งั้น let's go.